สวัสดีจ้า วันนี้พามาทำต้มมะระนะคะ มะระยัดไส้ค่ะ ขูดเอาขาวๆออกให้หมดนะ นี่ค่ะ ขาวๆเนี่ยรอบๆเนี่ย ขูดออกให้ได้มากที่สุด เพราะว่าอันนี้มันจะทำให้ขม แล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมง จะมาหมักหมูกันนะจ๊ะ ยัดไส้มะระค่ะ หมู 1 กิโลนะคะ ใส่พริกไทยค่ะ ผงปรุงรสนะจ๊ะ น้ำตาลทรายค่ะ นิดหน่อยจ้ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ซอสหอยจ้ะ วุ้นเส้นสักประมาณ 2 ขีดครึ่งค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อันนี้ทำกินเอง มือล้างสะอาดแล้วนะจ๊ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ นวดพอเหนียวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวหมักไว้แป๊บนึง เดี๋ยวจะเอาไปยัดไส้มะระกันค่ะ มะระควักไส้สะอาดแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อลดความขมเขาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ยัดไส้เข้าไปนะคะ กดข้างในให้แน่นๆนะคะ นี่ค่ะ บอกวิธีเลือกมะระไม่ให้ขมมากนะคะ ถ้าสีเขาจะเขียวอ่อนๆนะคะ แต่อันนี้อาจจะขมมากกว่า เขียวเขียวมากกว่ากัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยจ้า ยังเหลืออยู่เอาไว้ทำต้มจืดได้ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่มะระเลยจ้ะ ทีแรกก็จะใส่เห็ดหอมเลยค่ะ ลืมซื้อมา เวลาต้มมะระนะไม่ให้ขมนะคะเนี่ย เราปิดฝาไว้เลยค่ะ ปิดฝาไว้แล้วก็ตุ๋นประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ จะถึงเกือบๆชั่วโมงนะคะ ให้มะระเขานุ่มเปื่อยดี ให้เขาเดือดแล้วก็เบาไฟนะคะ เป็นไฟอ่อน มะระยัดไส้เราก็ตุ๋นได้เวลาเกือบๆชั่วโมงแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มากินด้วยกันนะคะ ร้อนๆเลยจ้า